มาเด้อค่ะพี่น้อง ตำหอยแครง ตำหอยแครง คือเก่า ขนมจีน ลวกเครื่องห่อค่ะ กินผู้เดียว มากินแซ่บๆนำกันนะคะ แซ่บ <coughs> เผ็ดค่ะ ตำเหลา ตำเหลาหอย มีกุ้งอยู่สามตัว เอาข้าวปุ้นใส่ก็เป็นอันตำซั่วนะพี่น้อง ขออนุญาตวางนี่เด้อ กินผู้เดียวบ่เป็นหยังเนาะ <coughs> โอ้ย เผ็ด